โอเคนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาเพิ่ม HP กันก่อนนะครับ เรากดคลิกที่รูปตัวละครนะครับ รูปแอนิเมชันของเรานะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ หลังจากนั้นเพิ่มตัวแปรเหมือนเดิมครับ
มันไม่มี LAYO อะไร
เห็นไหม
มันแยก
แล้วก็เพิ่มตัวแปรครับนักเรียน เพิ่มตัวแปรที่ instance variable ครับ กดบวกครับ <coughs> name เป็นเขียนว่า HP ธรรมดา แล้วก็ค่าปรับเป็น 3 ครับ เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลย HP แล้วก็ 3สำนันละเสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วกดปิดหน้านี้ลงไปนะครับ แล้วก็แทรกภาพนะครับทำการแทรกภาพคลิกขวาครับเหมือนเดิมเลย คลิกขวาเลือก insert new object ครับ แล้วก็เลือก sprite ครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เขาว่า HP ครับ HP กด insert ครับ แล้วก็วางไว้ตรงสีเขียวๆด้านล่างนะครับ วางไว้พื้นแล้วกันนะครับ วางไว้พื้น คลิกวางนะครับ แล้วก็แทรกภาพนะครับ แทรกภาพหัวใจเข้ามา กดคลิกขวาตรงที่ Animation Frame นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Import Frame แล้วก็ From File From File นะครับ เราอยู่ที่โฟลเดอร์เราอยู่แล้วเนาะนะครับ เราก็ย้อนกลับไปที่ Animation ครับ Animation ตรงนั้นบนตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ มันจะย้อนได้ง่ายขึ้น Animation ครับ แล้วก็มาที่คำว่า HP ครับ HP เห็นไหมครับ เลือกไปที่ HP กดคลิกเข้าไปนะครับก็จะเห็นรูปหัวใจเห็นไหม เราทำการลากทั้งหมดนะครับ00ถึง03เลย นะครับลากทั้งหมดนะ ลากแล้วเนาะจากนั้นกด Open ครับ กด Open นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาลบเฟรม1ออกนะครับคือเฟรมที่0ออกให้มันเหลือแค่สีดำแล้วก็หัวใจ1ดวง2ดวงแล้วก็3ดวง นะครับคลิกขวาลบเฟรม0ออกครับกด delete ครับ เฟรม0นะ เฟรมแรกออกนะครับเหลือไว้แค่0 1 2แล้วก็3นะครับเสร็จแล้วกดปิดได้เลยครับ นะทีนี้เราลองรันดู นะครับลองรันดู มันขึ้นรูปหัวใจ1 2 3ไหม ลองรันดูนะครับ ขึ้นไหมครับครูจะขยายให้มันเล็กลง
แต่ว่าตัวอย่างนะ
ขึ้นอยู่เนาะ ก็ถูกแล้วครับมันหลุดหน้าจอ ช่างมันครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ โอเคครับ มีใจหรือยังครับ มีแล้วเนาะโอเคกดปิดได้เลยครับทีนี้ ต่อไปนะครับเรามาเขียนโค้ด กันนะครับไปที่ Event Sheet ครับ ไปที่ Event Sheet นะครับแล้วหลังจากนั้น
ผู้ค้าลองกดหน้าจอแล้วมันนี้มันหาย
อะไรหาย
ลองกดปุ๊บ อาจจะมีคนที่กด
ย้อนกลับไงครับ
มันได้เสีย โอ้ยไหม ไม่ได้เอาอีก หัวใจไหม มันหัวใจมันต้องแบบว่ามีไฟที่ตัวที่มันจะเห็น
อยากจะเรา มันจะไม่ขึ้นรูป มัน
ไม่
เราเอาหัวใจไปวางไว้ไหน
จบ
เดี๋ยวครับ
โอ้โห แย่
ว่าตอนที่คุณจะไม่เห็น ว่าก็เฟรมแรกมันเป็นเฟรมที่ว่างเปล่าไหมครับ เฟรมแรกเป็นเฟรมว่างเปล่าปกติแล้วที่ไม่เห็น นะครับ ต่อมาครับต่อมา มาที่ Event Sheet นะครับแล้วก็คลิกขวาตรงว่างๆนะครับเลือก Add Group เหมือนเดิม เอา คลิกขวาเลือก Add Group นะครับ ตั้งชื่อว่า HP นะครับ ตั้งชื่อว่า HP นะครับตัว H แล้วก็ตัว P เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ โอเคจากนั้นนะครับคลิกขวาที่บรรทัดที่ HP นะครับแล้วก็เลือก Add ครับ แล้วก็เลือก Add Sub Event ครับ Add Sub Event เสร็จปุ๊บเลือกที่ Animation ครับ Anime ของเรา กด Next ต่อครับ หาคำว่า on collision with another ครับ
ด้วย
Collision หมายถึงการชนนะครับผม Collision หมายถึงการชนของวัตถุ ทันไหม เสร็จแล้วกด next ครับ ตัวการ์ตูนเราจะชนกับตัวไหน Click to shoot ครับ Click to shoot เลือกนะครับจากนั้นเราเลือกไปที่ชนกับอะไรครับ
ชอบกับ
monster นะครับสัตว์ประหลาดของเรานะครับกดโอเค แล้วกด done ได้เลยครับ done นะครับโอเค ต่อไป add action ต่อครับ add action ที่บรรทัดที่16นะครับ add action แล้วก็ action ไปที่รูปอนิเมะของเรา นะครับกด next ต่อครับ next นะครับทีนี้เราจะเขียนค่าให้มันลด HP ของเรานะครับการลดค่าตัวแปรมีชื่อว่า subtract from นะครับเห็นไหมเนอสีเขียวๆนะครับอยู่ด้านขวามือ subtract from เป็นการลดค่าตัวแปร นะครับคลิกแล้วก็กด next ครับ ลดค่า HP 1นะครับทีละ1นะครับกด done ได้เลยครับ Done ได้เลยนะครับ Step ต่อมานะครับ คลิกขวาที่บรรทัดที่ 15 เหมือนเดิมครับ คลิกขวาที่ HP เหมือนเดิม แล้วก็เลือก add นะครับ แล้วก็ add sub event ครับ ฮะ
เลยไม่ปล่อยสบายแม่ กิจการใหม่ก่อนไงมาก โอ้ย
มือถือลงเด้อผมปืนตามมาได้เลย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ คลิกขวาที่บรรทัด15 เหมือนเดิม แล้วก็กด add แล้วก็ add sub event ครับบางคนกดแล้วใช่ไหม ทีนี้มาที่ system ครับ system เลือก system กด next ครับ แล้วก็เลือกคำว่า event trig ครับ every trig คำนี้นะ เลือกคำว่า every trig ครับโอเคแล้วเนาะ กด done นะครับ แล้วก็ add action ต่อครับ add action นะครับ ไปที่ HP ครับ เลือก HP นะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆว่างๆหรอก ของเราสีขาวของครูสีดำนะครับ กด next เลือกไปที่ HP ของเรานะครับ จากนั้นเลือกไปที่คำว่า set frame set FRAM เห็นไหม เห็นเนาะ คลิก set frame กด next ครับ ต่อไปนะครับ ให้เราพิมพ์ตัว A นะครับ ลบออกทั้งหมด ลบเลขศูนย์ออกนะครับ พิมพ์ตัว A ครับ มันค่อยง่าย พิมพ์ตัว A เสร็จปุ๊บ เห็นรูปตัวการ์ตูนเราไหม ดับเบิลคลิกเลือกครับ
ขณะนี้เวลา
ต่อไปใส่จุด
9:30 น.ขณะนี้เวลา 9:30 น.หมดเวลาเรียนภาคที่หนึ่ง
ต่อไปใส่จุดครับ ใส่จุดเฉยๆแล้วก็หลังจุดพิมพ์ตัว H ครับ H H พิมพ์ตัว H แล้วก็เลือกคำว่า HP ครับเขียวๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจุดนะครับลบแล้วก็พิมพ์ตัว H นะครับขึ้นไหมเนาะ จุดแล้วก็พิมพ์ H นะครับแล้วก็ขึ้นตัว HP เลือกนะครับ HP เขียวๆเลือกเลยกดดนครับ โอเคหลังจากนั้นเรากดรันดูครับนักเรียนคนไหนเสร็จแล้วกดรันแล้วก็ลองไปชน monster ดูครับเลื่อนลดไหม
เอ้าหัวใจทุกคน ไม่รู้ โอ้ หัวใจเมื่อกี้นะหัวใจหมุน
นี่นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราเดินไปมันก็จะหายนะครับทุกการชนหัวใจจะลดลง
ไม่หาไม่พอกันหมุนด้วย
ว่าเราไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่เดี๋ยว เอาตาตัวปลาไม่ตาย จะทำไม่ได้กูตามใจกู นี่พวกเรากูจะตามไปบ้าง เนี่ยเมื่อใจตายละ เมื่อตาย
<laughs>
เมื่อกี้มึงใส่เสีย สปริงเนอร์ ว่าสปริงเนอร์สปริงบอร์ด ว่ามันอยู่ว่าสปริงเนอร์สปริงบอร์ด
อันนี้ เป็นแบบ
ว่า
สปริงบอร์ดเขากระโดดกระโดด
จริงๆลูกเล่า มันนึกเล่าบางทีแถว คือหนัก
โมแมน มึงเอาอีหยัง
ก็สปริงบอร์ดก็สปริงเนอร์
สปริงบอร์ด เออมึงกับเล่า
โอเคครับหัวใจลดไหมลดเนาะ นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับคำสั่งนี้เมื่อเราชน monster นะครับ เมื่อเราชน monster monster ก็จะชนทำ damage เรานะครับ แล้วหัวใจเราก็จะลด เห็นไหมครับ ทุกการชนลด ทุกการชนลด นะครับ ลดไหมใครไม่ลด แจ็คไม่ลด โอเคนะครับลดแล้วเนาะ